ช่วงพิเศษครับเขียนอะไรเอาไว้จำได้หรือเปล่าเราจะมาถามคุณกตัญญูสว่างศรีกันว่างานที่เขาเขียนมาทั้งหมดนั้นเป็นงานที่เขาใช้ตัวเอลฟ์ที่บ้านเขียนหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
ตัวเอลฟ์คือเขาเอง <laughs> ในการเขียนจริงเองจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันทีละข้อเลยแล้วกันครับ
ครับ ครับ
คุณจำได้ไหมครับว่าคุณเคยเขียนสิ่งนี้เอาไว้
จงเติมประโยชน์ในช่องว่างครับผม
ว่าเพิ่งได้ข่าวมาว่าในคอนโดของพวกเรามีพวกโรคจิตวิถานจับเด็กไปข่มขืนด้วยนะ อาหุงยก ตุ๊ดตุ๊ดขึ้นซดพรวดเดียวก่อนยิงคำถามกลับไปที่อาแปะ ตุ๊ดตุ๊ดคืออะไรครับ
เหี้ยอะไรวะ
เอาเด้
แสดงว่ามันใช้
เอาเลยดิ
ตัวเอลฟ์ที่บ้านเขียนแล้วครับ
Ghostwriter
ไม่ว่าใครก็โดน
ยก
เขียนเองเปล่า
น้ำขิง
แน่ใจป่ะ
แน่ใจป่ะ
ไม่แน่ใจ
อาหุงยกตุ๊ดตุ๊ดขึ้นซดพรวดเดียวก่อนยิงคำถามกลับไปที่อาแปะ
มันไม่น่าใช่น้ำขิงผมขอเปลี่ยนคำ
เอาได้เอาเปลี่ยน
ขอ
ตอบผม
ได้
เปลี่ยน
อาหุง
อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เป็นอาปงอาแปะน่าจะต้องกินเป็นน้ำเต้าหู้แล้วกัน
นะตุ๊ดตุ๊ดคือสองพยางค์
สองพยางค์
เอาละจิบหายละ
เราบอกใบ้ไว้ให้แล้ว
สองพยางค์
อ๋อมีตุ๊ดตุ๊ดด้วย
น้ำเต้าแล้วกัน
ไม่ใช่
เต้าหู้ก็ได้เต้าหู้
เต้า
เต้าหู้
เออดี
ยกอะไรอยู่วะ เป๊ปซี่
เป๊ปซี่พวกเราเอ้ยรู้คำเฉลยป่าวะ
อ่ะ
ถูก
คำเฉลยคือ อาหุงยกไข่ลวกขึ้นสดเดียวครับ มึงสารภาพมาดีกว่ามึงใช้โกสหรือเปล่าใช่เปล่า
ไข่ลวก
ไม่รวดเดียวนี่ซ่าปากตายเลย
จำได้ยัง ยังจำไม่ได้อยู่ดี
จำไม่ได้ใช่ก็ใช่แล้วกัน
บอกแล้วให้เช็คงานก่อนส่ง
โอ้ย
ลองดูนะครับข้อที่สองครับเธอเป็นใครกันเหรอ มาทำอะไรที่ชายหาดแห่งนี้ หรือสามีของเธออาจจะรออยู่ที่ห้อง เธอจะมาขอตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอีกไหม
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
สามพยางค์
มันมีอะไรสามพยางค์บ้างวะ
ขอ
ขอมันจำได้ว่าเนี่ยท่อนนี้มันมาขอไฟจุดบุหรี่ ขอ
พี่พูดเป็นงานคนอื่น <laughs> จำได้ว่าท่อนเนี่ย
อ่านหลายรอบ
ตุ๊ดตุ๊ดมันไม่ใช่สองพยางค์เหรอพี่ไฟแช็ก
สามพยางค์ครับ สามพยางค์ครับ
สูบบุหรี่
เธอจะมาขอตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอีกไหม
เนี่ยยากว่ะ
ใบ้ดีกว่า
ยากว่ะ
บุหรี่อะถูกแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เคยอ่านแต่ผมรู้
โอ้โหจริงป่ะ
ผมน่าจะใช่คำนี้
เฮ้ยมันมีเกินสามพยางค์ด้วยเหรอ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วน่าจะใช้คำนี้
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวนะคนอื่นรู้หมดเลยยังไม่รู้ยกเป็นคนเขียน
ขอบุหรี่บุหรี่สูบ
ตอบอะไรครับ
บุหรี่สูบ
บุหรี่สูบตอบว่าเธอจะมาขอบุหรี่สูบอีกไหม ผิดครับ
เฮ้ย
เธอจะมาขอ
ต่อบุรี
ต่อบุหรี่
ต่อบุหรี่
โอ้ย
คิดถึงต่อบุหรี่เหมือนกัน
บัฟโซ่เป็นคนเขียนใช่ไหมหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ยังไม่ได้เงินด้วย
เดี๋ยวทีละ
เฮ้ย
แก้ตัวข้อสาม
ครับครับ
อย่างน้อยสักข้อนึง
สักข้อหนึ่งน่ะมันต้องจำได้บ้าง
จะได้มีการยืนยันว่ากูเขียนเองจริงๆครับ
งานเก่า
รู้ตัวอีกที ริมฝีปากของผมก็ซ้อนอยู่บนริมฝีปากของเธอเสียแล้วคุณไหม
คุณฮะรู้เลยจากเรื่องไหน
เธอผละตัวออกเบาๆเครื่องหมายคำพูด พอก่อนเดี๋ยวตุ๊ด
เดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวเงี้ยน
เอ้ย
เอาก่อนเดี๋ยวเงี้ยน
มึง
มาถึงตอนนี้เหรอพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
ไอ้หนึ่ง
ในเรื่องนะ
ในเรื่อง
ใช่ปะวะ
พอก่อนเดี๋ยวผู้หญิงพูด
เออ
ผลักมือออก
เออ
ผู้หมายคำพูด
เดี๋ยวขึ้นหรือ
เดี๋ยวตุ๊ด
พอก่อน
เดี๋ยวเงี้ยน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตุ๊ด
เดี๋ยวเงี้ยนเนี่ยแหละ
ตกลงตอบว่าเงียบนะครับ
ครับ
เงียบนะครับ
ครับ
ผิดครับ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอยาก
โอ้โหทำไมกูตอบยาวขนาดนี้
ความหมายถูกแล้วแต่ว่าลึกไปหน่อย
แปลว่าจังหวะแรกคือพิมพ์คำนี้ลงไปแล้วแล้วลบแล้วเปลี่ยนใหม่
เราแก้
เออตอนนั้นรู้สึกว่า
หรือไม่ก็บอกกอแก้
บอกกแก้
บอกกอแก้เหรอ
เออ ไม่ทำเองไงเป็นบกตัวเอง
แต่เสียงตะกี้นี่จิตใต้สำนึกเลยนะพี่
เออ ผมเขียนว่าเดี๋ยวเงี้ยนแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบมัน
อ๋อ
ไม่โอเค
เยอะเดี๋ยวอยาก
ควรแก้นิดนึงอ๋อ
ใช่ควรแก้ดีกว่า
โอเคครับ
ไม่เขาก็รู้กันหมดตอนนี้
ครับ ดังนั้น3ข้อ0คะแน
ศูนย์คะแน
น
น
เราเป็นรายการที่ทำให้นักเขียนตระหนักว่าเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราเขียนไป คือเราต้องจำได้ว่า
อุ้ยแต่ตะกี้เงียนพิงค์มาขอลงนะพี่อย่าตัดออกนะ
เดี๋ยวเอาที่เทคตัวใหญ่ๆ
โคตรพีคอ่ะโคตรพีคอ่ะ
เป็นโค้ดเลย
เฮ้ยมันพีคจริง
เป็นก๊อปปี้ตัวใหญ่ๆเลย
แต่กลัวหยาบนะใช้หองอไม่โทร จะได้ไม่หยาบ
ภาษาเวียดนามเหรอ
ถ้ามันถูกไหม
ไม่แต่จะจำว่ารู้สึกว่ามันต้องแบบแรงแหละ
ต้องอย่างงี้ใช่ไหม
feeling มันจะเรื่องมันจะแรงแหละผู้หญิงคนนี้จะแรง
แสดงว่าต้องแก้ทีหลังเองแน่เลย
แก้ใช่
โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ยูอีกครั้งครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับ